ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปทุกทุกท่านเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ สำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะแอดก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะพี่น้อง สำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะมื้อนี้เนาะค่ะแอดก็สิมาสรุป ตัวเลขของพ่อตาทองสุขสู่ฟังเนาะค่ะสำหรับงวดวันที่ สิบหก เมษายนเนี่ยเนาะค่ะพี่น้องค่ะหกห้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะสองห้าหกห้าของพ่อตาทองสุขเพิ่น สิเข่าหรือบ่เข่าเนาะค่ะงวดนี้เฮาก็มาค่อยลุ้นกัน ไปพร้อมๆกันเนาะค่ะพี่น้องว่า เลขเพิ่นสิ สำหรับเลขหลักที่บ่มานำกันนี่เนาะค่ะพี่น้องสิเฮ็ดให้หงายหลังคืองวดที่แล้วบ่เนาะค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วศูนย์กับหนึ่งบ่มานำกันเนาะค่ะมานำกันอ้อยต่อยค่ะพี่น้อง ค่ะงวดนี้ก็ย่านสามกับสี่เรียงกันซองรองอยู่นี่สิมานำกันซะแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ ค่ะสำหรับเลขหลักเนาะค่ะ ของพ่อตาทองสุข ก็สิมีศูนย์มีหก มีเก้าค่ะพี่น้อง ค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่แคปหน้าจอบ่เป็นเนาะค่ะ คุณพ่อคุณแม่เนาะค่ะ ที่แคปหน้าจอบ่เป็นจังไดก็เตรียมสมุดปากกาไว้เด้อค่ะ แอดสิย้ำให้ฟังสองรอบเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะก็สิเป็นที่ชัดเจนอยู่ดอกเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับ ตัวเลขของพ่อตาทองสุข ค่ะ เตรียมสมุดปากกาแล้วก็จดเลยเด้อพี่น้องเด้อเลขหลักเนาะค่ะ เลขหลักงวดนี้ หลาย โตเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มีศูนย์ มีหกมีเก้ามีเจ็ดค่ะพี่น้อง แล้วก็มีห้ามีสองมีหนึ่งค่ะ เลขหลักพ่อตาทองสุขเนาะ แล้วก็ จับคู่เนาะคะพี่น้องค่ะ ประกบคู่ให้แล้วนี่เนาะค่ะพี่น้องมีสี่ศูนย์ สี่แปด หกสี่ห้าสี่ห้าแปด หกแปด สองสี่สองแปดค่ะพี่น้อง ค่ะสำหรับตัวที่วงกลมนี่คือเพิ่นเน้นแล้วเด้อค่ะพี่น้องตัวที่วงกลมนี่คือตัวเน้นแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะตัวเน้นแล้วนี่ก็สิมีตัวสี่ศูนย์ ห้าสี่ หกแปดค่ะพี่น้องเน้นอยู่สามหาง แต่ตัวสองแปดบ่เน้นแต่ว่าก็จุดหลายคือกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิจักแนวใดบุพี่น้องค่ะจังไดก็ไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเพราะว่าเลขมันหลายตัวซะเหลือเกินเนาะค่ะพี่น้องก็แต่ ก็เป็นที่ น่าจับตามองเนาะค่ะของพ่อตาทองสุขเฮาเนาะค่ะ งวดนี้สิหลุดหรือสิเข้าจังไดก็ไปพิจารณาซอยกันเอาเด้อพี่น้องค่ะถือผิดอย่าว่าทางช่องเด้อค่ะเพราะว่าอยากเอามาฝากมาต้อน เอาไปเปรียบเทียบเนาะค่ะ ถ้ามักก็ค่อยลงทุนถ้าบ่มักเฮาก็ผ่านไปเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่า ตัวเลขของเพิ่นมันสิหลายหางในจักหน่อยพี่น้องถ้ารวมกัน นี่มันก็สิหลายหางเด้อพี่น้องเดี๋ยวแอดนับ ค่ะสำหรับตัวจับคู่นี่แปดคู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะแปดคู่ไปกลับแปดสองสิบหกคุณนะคะพี่น้องค่ะถ้าไปกลับได้นี่ ค่ะแล้วบัดนี้กับตัวกันอีกพี่น้องค่ะ เลขไม่มาด้วยกัน เลขบ่มานำกันนี่หน่อยงวดนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะมีสามตัวมีสามมีสี่มีแปดค่ะพี่น้องค่ะมีสามมีสี่มีแปดเลขไม่มาด้วยกัน บัดนี้ตัวกันก็มีสอง สองเจ็ด ห้าหก สี่เจ็ด หกเจ็ด เจ็ดศูนย์ค่ะพี่น้อง อันนี้เลขเลขอันตัวกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะตัวกัน วงกลมให้ก็สิมีสองเจ็ดห้าหก สี่เจ็ด หกเจ็ดค่ะพี่น้อง หาทั้งหมดทั้งมวลนี่ ทั้งหมดทั้งมวลนี่สิบสามคู่พี่น้องค่ะถ้าสามคู่นี่ไปกลับนี่ก็เติบหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าเฮาจังไดเฮาก็คัดเอาตัวที่เฮาเน้นเฮามักก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะไปลงทุนเบิดนี่รับรองเนาะค่ะพี่น้อง อาจสิได้บ่ทอเสียเนาะค่ะพี่น้องก็จังไดก็เอาไปพิจารณาเด้อค่ะเพราะว่าทางช่องบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดเนาะค่ะพี่น้องถ้าเฮาหยิบลอตเตอรี่นี่ ถ้าเฮาหยิบแค่ใบสองใบมันก็โอเคอยู่เนาะค่ะพี่น้องแต่ถ้าสิไปหยิบเอาเบิดคู่หางสิมันคงสิแย่อยู่เนาะพี่น้องเนาะค่ะจังใดก็ให้คัดคัดกรองเนาะค่ะพี่น้องว่าเฮาเป็นตาลงทุนตัวใดหรือว่าไปตรงจิตตรงใจเฮาตัวใดเนาะค่ะพี่น้องเฮาค่อยลงทุน ถ้าเฮาบ่มักเฮาก็ผ่านไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าแอดเบิ่งอยู่นี่คือมัน สิหลายตัวโพดเนาะค่ะพี่น้องก็ลอง ไปเบิ่งเนาะค่ะถ้าไปกลับนี่มันสิแย่ค่ะพี่น้องก็จังไดก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะนี่แอดเอามาที่อธิบายสู่ฟังเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นตอนเช้าจังไดสวยๆเนาะค่ะถ้าแอดไปบ้านพ่อตาทองสุขได้เนาะค่ะก็สิ ไปสัมภาษณ์อีกรอบนึงเนาะค่ะแต่ว่ารอบนี้สิให้ พี่น้องเบิ่งตั้งแต่ดึกเนาะค่ะก็เลยได้มาเว้าสู่ฟังก่อนเนาะค่ะรอบนี้ก็สิให้พี่น้องเบิ่งแต่เช้าๆเนาะค่ะสำหรับผู้ใดตื่นเช้าๆมาก็สิได้เห็นก่อนหมู่เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะจังใดก็ฝากไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะฝากไว้ไปพิจารณาเนาะค่ะ ทวนอีกรอบนึงเนาะค่ะสำหรับเลขพ่อตาทองสุขเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ตาทองสุขล้านเปอร์เซ็นต์งวดประจำวันที่สิบหกเมษายนสองห้าหกห้าเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ เลขหลัก มีศูนย์มีหกมีเก้ามีเจ็ด แล้วก็มีห้ามีสองมีหนึ่งค่ะพี่น้องเลขหลัก แล้ววันนี้ เลขหลักนี่ก็มีจุดหลายจุดหน่อยเด้อค่ะพี่น้องเด้อมีตัวจุดหลายจุดหน่อยก็คือเด่นก็คือสิเป็นเจ็ดของพ่อตาเนาะค่ะจุดหลายก็โมเลยค่ะเจ็ดนี่จุดบักหาจุดหกจุดเนาะค่ะ แล้วก็รองลงมาก็สิเป็นห้าเป็นศูนย์เป็นหกไปจังซี่ค่ะพี่น้องสองก็นิดนึงค่ะ เลขหลักเนาะค่ะก็ระวังเลขบักกี่ร้อยเพิ่นนำเด้อค่ะพี่น้องเด้อเลขบักกี่ร้อยขามหัวไปหากันเนาะเราว่าพี่น้องค่ะ บัดนี้ก็สิเป็นจับคู่เนาะค่ะพี่น้องก็สิมีสี่ศูนย์ สี่แปด หกสี่ ห้าสี่ห้าแปด หกแปด สองสี่สองแปดค่ะเลขจับคู่ให้เนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าพ่อตาเพิ่นก็เน้นไปที่ สี่ศูนย์ห้าสี่แล้วก็หกแปดเท่านั้นเนาะค่ะก็มีสามคู่บัดนี้ถ้า ถ้าเล่นตามที่พ่อตา ค่ะพี่น้องก็เลือกเอาแต่เฉพาะที่พ่อตาเพิ่นวงกลมเนาะค่ะพี่น้องประหยัดงบประมาณนะคะพี่น้องแต่ว่าบางเทื่อไปเน้นตัวที่เพิ่นวงกลมสะพัดออกตัวบ่วงกลมจังซี่นะคะพี่น้องมันก็เลยเป็นที่ ลงทุนยากในจักหน่อยเนาะค่ะสำหรับตัวแอดมินนี่ก็คือ จักสิเลือกเอาตัวใดคือกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อลางคนก็แอดเน้นให้แน่ว่าสิเอาตัวใดจังซี่โอ้ยแอดก็เน้นบ่เป็นเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเสนอให้เบิ่งได้เนาะค่ะแต่ว่าเน้นให้บ่เป็นค่ะพี่น้องมันหลายตัวโพด แอดก็บ่รู้จักสิเลือกเอาตัวใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็จังไดก็เลือกเอาเองเนาะค่ะพี่น้องพิจารณาเอาเองว่าเป็นตา ลงทุนบ่หรือว่าเป็นตาเสี่ยงโชคบ่เป็นตาหยิบลอตเตอรี่บ่อิหยังสิก็แล้วแต่พี่น้องเนาะค่ะ บัดนี้ก็สิมาทวนเลข เลขไม่มาด้วยกันเนาะค่ะพี่น้องกับประวัติศาสตร์เทื่อแรกเนาะค่ะที่หลุดไปงวดที่แล้วเด้อค่ะหนึ่งกับศูนย์มานำกันลองซองเด้อค่ะพี่น้องเด้อเลขไม่มาด้วยกันงวดที่แล้วมานำกัน อ้อยต่อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะเฮ็ดให้หงายท้องกันหลายๆคนเลย ทางค่ายหนึ่งหรือว่าเลขของน้องโบมาหนึ่งศูนย์เนาะค่ะพอตาทองสูงว่าพอตาทองสุกว่าดับเนาะค่ะไปตัดทิมเบิดเนาะค่ะพี่น้องค่ะพากันไปตัดทิมเลขออกมาหนึ่งศูนย์เต็มๆเนาะค่ะสำหรับเลขน้องโบเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะที่มาที่ไปของสิบสองงวดติดก็คือเป็นเลขน้องโบเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องที่ว่าเข้าติดกันบ่มีบ่าบ่มีเว้นเนาะค่ะแล้วก็ให้หางเดียวเน้นๆมานี่ก็คือเลขน้องโบจังไดก็ ถ้าผู้ใดอยากเบิ่ง ก็เข้าไปเบิ่งในช่องของทางสุภารวย พรพารวยได้เลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อเพราะว่าไปถ่ายทำมาแล้วเนาะค่ะ ค่ะเราบัดนี้เลขโตกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เลขโตกันนี่ก็สิเป็น สองเจ็ดห้าหก สี่เจ็ดหกเจ็ดเจ็ดศูนย์ค่ะพี่น้องค่ะตัวกันนี่พ่อตาวงให้อยู่ สี่หางค่ะพี่น้องสี่หาง สี่หางนี่ก็สิเป็น ให้ว่าตัวกันนี่บ่วงแค่ตัวเดียวว่าเท่าไปเนาะพี่น้องเนาะเจ็ดศูนย์ที่เหลือวงเบิดค่ะพี่น้อง นี่ล่ะบัดนี้เฮามักเฮาก็ค่อยพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องถ้าเฮาบ่มักเฮาก็ผ่านไป ทางช่องก็อยากให้พี่น้องปองไปทุกท่านมีโชคมีชัยมีโชคมีหมานเนาะค่ะก็เลยนำมาฝากมาต้อนเนาะค่ะถูกผิดบ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเพราะว่า บางท่านก็อยากไปเบิ่งเลขหลักแล้วเขาเจ้าก็จับคู่ใส่กันเอาเองจังซี่นะคะพี่น้องกับเลขบักกี่ร้อยไปหากันข้ามหัวนี่ เพิ่นว่าซื้อข้ามไปใส่กันก็มี เอฟ ซี หลายท่านที่เพิ่นได้เนาะค่ะจังไดก็ ให้ว่า ตัวเลขของพ่อตาเฮานี่ให้ว่าใส่พิจารณาเบิ่งให้คักๆก่อนพี่น้องค่อยลงทุนเนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะพี่น้องทางช่องเสนอไปเป็นแนวทางให้เลขหลักกับเลขใบมาด้วยกันนี่มันสิข้ามไปใส่กันเนี่ยถ้าจับข้ามไปใส่กันมันสิบ่ มันสิออกมาหลายตัวคือพ่อตาจับบ่พี่น้องว่าก็ลองข้ามหัวไปใส่กันลองเบิ่งเด้อค่ะถ้าข้ามหัวไปใส่กันมันก็สิน้อยๆตัวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แต่ถ้าจับเบิดคู่ๆมันก็สิหลายตัวคือเก่าล่ะพี่น้องค่ะถ้ามักตัวใดก็ค่อยเลือกเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อค่ะแอดก็เลือกให้บ่เป็นเนาะค่ะฝากถึงท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่โทรมาถามว่าแอดเน้นให้แน่เอาตัวเดียวแข็งๆให้แน่นี่โอ้ยเลือกบ่เป็นคือกันพี่น้องเลือกบ่เป็นคือกันค่ะจังไดก็เอาไปพิจารณาลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะสำหรับเลขพ่อตาทองสุขเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกท่านเนาะค่ะ ให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมเนาะค่ะให้คิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จเนาะค่ะพี่น้องค่ะคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองค่ะพี่น้องให้มีแต่คำว่าเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงค่ะสวัสดีค่ะ